เรียนมามาเฉยเดี๋ยวนี้ไอ้ยิ้มกลับจากอาบน้ำให้พ่อมาก็เออเห็นว่าแอบเลยเห็นก็ยืนถ่ายรูปกันตรงนั้นน่ะตรงสนามเด็กเล่นอะไรตรงเนี้ย
คอสะพานน่ะนะถ่ายรูปอยู่
เออเห็นไหม นี่ไงฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าเนี่ยมันมันน่ะจูเลียนน่ะ
อืม
จริงๆครับยิ่งทำยิ่งมันนะ
อืม
เออเขาบอกจะไปเดินถนนคนเดินกันมา ไอเราก็ขนลุกสู้เลยนะ กูจะไปทางไหน ที่ผมพูดไปบอกว่าเรื่องหมาเห็นไหมครับ
เออ
มันมีหมาฝูงนึงแต่มันมีคนเป็นหมาที่เป็นตัวมันกล้าเนี่ยจะพาเราไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวนะเมื่อวานไปหลายที่นะ
ใช่หน้าโรงงาน
แล้วก็มาอีกที่นึงที่โรงงานนะฮะแจกครับแจกเพื่อฝึกความกล้าของเราด้วยแล้วก็แจกอาจจะมีคนฟังเขาไงฮะ
อืม
ผมแอบดูนะผมอยู่ที่ศาลาพักร้อน
สาระ
เดี๋ยวผมก็อย่างนี้เลยนะไอ้ฝนก็ ค่อยๆทำนะก็เหมือนลูกติดไอ้มวลเลยนะแล้วสักวันเกิดฝนก็ปิ๊งขึ้นมาก็กล้าไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงฮะกล้าครับเพื่อนๆ ผมก็กล้าไงเออที่ผมบอกทำใกล้ๆอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยทำบัตรทำบัตรไปแจกอ่ะโอ้ยมันแจก
ใช่
เหมือนมันง่ายสุดๆนะครับ แจกไปร้อยใบแต่ปังคนนึงทำไมฮะสุดยอดไหมครับ นี่ไงเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะออนไลน์ก็ทำอ่ะ
อ่าใช่
เห็นไหมออฟไลน์ก็ทำไง อืม เนี่ยฉะนั้นผมว่าเนี่ย ที่ผมบอกว่าคิวออโต้เนี่ยมันจะจริงๆมันจะมานะมันจะมาจากในนี้นะเพื่อนๆครับแต่เราต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับเนี่ย รู้เรื่องพวกนี้ก่อนครับ
อืม
แต่ถ้าทำออนไลน์ต้องรู้เรื่องอะไรฮะตัดต่อวิดีโอต้องรู้ไหม
โอ้
เออแล้วก็อะไรที่ทำคอนเทนต์ต้องรู้หมดเลยนะครับว่าเราทำตรงนั้นอ่ะเราต้องเป็นไงแต่อันนี้มันง่ายกว่า มันง่ายกว่าไงเพราะอะไรครับการที่เราคุยคนเนี่ยถ้าเราไม่มีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะคุยคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
เนี่ย เอ่ออย่างเมื่อวานเนี่ยนี่ก็แกล้งไปซื้อฝรั่งเขาอะ ฝรั่งกินจอเขาเนี่ย ฮะเออกินกินจู
เออ
ฝรั่งไปถุงยังไงเออซื้อฝรั่งใช่ไหมเออ
ใหม่แน่เลย
นี่ ผมพอผมก็หายไป หายพอแป๊บเดียวโอ้สาวสาวสามคนเดินไปไกลยิบเลยนู้น เราจะตามยังไงวะเอาซัดแม่ค้าไก่นี่เหรอวะ โอ้ยคุยกันเขาคุยกับเราดีมากเลยแจกเยอะแหวนพลาดไม่ได้แจก
อืม
โบชัวนะ
อืม
นี่มันพลาดตรงนี้ครับ
อืม
พอมาคุยกันหมดพลาดแล้วไม่กล้าบอกเขาไงบอก เนี่ยความพลาดของผมครับจริงๆครับ
เออ
เล่นมอนก็มันมากเลยแล้วก็มีมีกระเป๋าเขาอะ
เออเป่าโดเรมอน
แต่พวกเราหิ้วนี่ไงหิ้วนี่ไงพวกเราอะ ไอ้ฝนก็หิ้วผมก็หิ้วไงเจอก็ซัดสามถุงเลยนะ ไอ้ฝนหิ้วถุงจะไปซัดสามเลย
เออ
เนี่ยอยู่ท้ายรถทุกคนเนี่ยเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆเขาโดนไหมครับ
ต้อง
นี่ไงฮะ
ใช่ใช่
เราไม่ได้ทำทั้งชีวิตนะทำแค่ชั่วคราวครับ
อืม
ทำแค่ชั่วคราวเพราะช่วงเนี้ยว่าคนมันจางไปเยอะใช่ไหมแล้วช่วงมันเริ่มทำง่ายเพราะว่าโควิดมันมาแล้วโอ้ my god มาแล้ว ใช่ไหมฮะ โอ้ถ้าโอ้ my god ผมว่าโอ้ my god มันไม่แรงเท่าไหร่จริงๆฮะ
อืม
ไม่แรงไม่แรง
อืม
ไม่แรง เออไม่แรงเชื่อผมเนี่ยแล้วเรากินวิตามินซีแล้วนี่เขาคุยนะเฮ้ยวิตามินซีกินเข้าไป
ใช่ใช่
แล้วแล้วกินพอทุเรียนแล้วบอกไม่
จริงๆสนุกก็ทำทุเรียนนะ ผมเดินแต่ผมสู้สู้แล้วผมอายอ่ะเพราะเราไม่ได้ทำนานนะเรื่องท่าเนี่ยนะแต่ว่าไอ้ผลก็เริ่มได้แล้วแต่ต้องยิ้มอย่างเงี้ยก็ได้ไปเรื่อย เลี้ยงมวยนี่สุดยอดเลยครับจริงๆนะผมไม่ได้แกล้งชมนะจริงๆผมผมตัวเฮ้ย บอยฝนฝน ปักเลยปักอย่าปล่อยเจ๊มวนว่าไง อืม จริงครับ พอพอเราทำนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะแล้วมันมีคนมาเห็นไหมครับพอคนมาแล้วก็พูดเรื่องสี่วิชาครับ บางทีเราไปเจอคนพูดนัดหมายเขาก็พบกันได้ใช่ไหม เนี่ยฮัลโหลพี่น้อย ผมมีอะไรจะปรึกษากับพี่น้อยหน่อยพี่น้อยสะดวกช่วงเย็นเวลาไหนเอ้ยช่วงไหนเนี่ยวันไหนสะดวกอ่ะโอ้วันเสาร์วันนี้กินเหล้ามาเลยเจ๊แหวนอย่างเงี้ยสมมตินะก็เข้าไปคุยกับพี่น้อยไงพี่น้อยพอดีเรา เจอสุเรียนนะเราเจอก็เลยจะมาบอกอย่างเงี้ยพี่น้อยแล้วส่วนใหญ่เจ๊แหวนเนี่ยจะทำท่าไหนวะเห็นคนรวยกับเราหน่อยนะขออยากปรึกษานี่ว่าผมจะเดินท่าไหนจะทำท่าไหนที่จริงไม่ใช่จะให้ดูก็เลยว่าหาเรื่องยกเขาขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยเออเนี่ยผมใช้บ่อย เนี่ยเห็นคนนั้นมักไม่รวยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าได้บอกว่าเขารวยแต่รู้เขารวยใช่ไหมเฮ้ยผมทำทุเรียนผมจะทำท่าไหนผมจะเดินยังไงวะเนี่ย ดูเรื่องสินค้าดูเรื่องตรงนี้ฮะดูเรื่องแผนตลาดเนี่ยผมจะเดินยังไง คุณสบายคุยเขาไหมผมจะเดินยังไงครับ เนี่ยอย่างอย่างน้องผมที่กำลังแสนเหมือนกันนะ ผมไปคุยเสร็จปุ๊บเฮ้ยจะเดินต่อยังไงวะเนี่ย จริงๆเราเก่งกว่าเขาอีกแต่เราฟอร์มว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเดินยังไง เพื่อให้เขาเห็นสินค้าเราไหมครับ เนี่ยเพื่อเขาเห็นสินค้าเราไงบริษัทสินค้าแข่งข้อโต้แย้งเนี่ยเราต้องเป็นเลยนะ เราต้องเป็นนะอย่าลืมนะครับอย่าลืม เนี่ยถ้าเราลืมตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำยากมากถ้าเกิดเราคุยคนรู้เรื่องปุ๊บ ผมเชื่อเหลือเกินว่า หลายคนปฏิเสธคือเขาไม่รู้เรื่องสุรินทร์กับเรานั่นแหละแต่พอเขารู้ปุ๊บเนี่ยโอ้ย ปฏิเสธตั้งนานน่ะทำไมเราโง่จังสมัยก่อนอย่างนี้น้องมาชวนผมอ่ะ เจ๊เอ็กก็บอกว่าเจ๊ บริษัทนี่มันสะสมยอดได้นะเขาว่าอย่างนี้นะแล้วโอ้ยมันสะสมยอดได้เอาตังค์ไหนมาจ่ายวะเพราะเราไม่รู้ไงที่ว่าเราเก่งไงเพราะเราเป็นแม่ทีมเขาใช่ไหมแต่ก่อนอ่ะแต่ตัวเองเป็นแม่ทีมเขาแล้วคิดว่าเราเก่งครับที่ไหนเราโหโคตรโง่เลย พอเรามาเข้าใจว่าโอ้โหตายแล้วเราเหมือนเก่งยังไม่รู้เรื่องสุเรียนนะครับ นี่ไงฮะเนี่ย แล้วคุณนายแกสอนเป็นไงฮะกาแฟขายดีไหม ฮะ
ก็พอขายได้
เออเราเราเราได้บอกเรื่องทุเรียนไหม เอาวันนี้ที่ลูกทีมผมที่บางแคละเรียครับโอ้โหขาย ขายดีมากเลยนะเหมือนที่ฝนเหมือนกัน ลูกทีมฝนก็ขายดีนะสั่งแล้วเนี่ย สั่งทีสองอสองอเลยนะของฝนนะ อาทิตย์ที่แล้วก็สั่งที่สั่งเดียว เขาครบตอนนี้ก็มีเอ่อสามสิบบาท เนี่ยที่ผมเคยได้ฟังนะที่ฝนที่ลุงพลังลงสะพานลอยนะนี่สั่งอีกแล้วครับ เนี่ยก็ขายน้ำเต้าหู้ด้วย เนี่ย ที่ผมบอกนะทุเรียนเนี่ยมันโคตรง่ายเลยถ้าเราเข้าใจ งานประจำเนี่ยดูที่มันไม่ ดูเหมือนง่าย ดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันทำให้เรารวยไม่ได้ไงแต่เราก็ต้องทำด้วยนะไม่ได้ทิ้งนะ ทำอันนี้ด้วยแล้วทำอันนี้ด้วยเข้าไปด้วยอย่างคุณอาทิตย์เนี่ยก็ทำค้าขายก็ทำปกติครับอย่าทิ้ง นะเราเราต้องฉลาดถ้าใหม่ๆถ้าเราทิ้งไม่ตูมแล้วเรามาทำนี่ใหม่ๆเนี่ยเราได้น้อยใช่ไหมฮะ นี่ไง ทีนี้ผมก็จะทำโครงการบ้านร้อนจะออกทุกวัน ตอนเช้าก็ไม่แน่นะตรงเวลาเนี้ยเราก็อาจจะไปลงแจกหรืออาจจะไปอะไรก็ได้ครับ ทำได้ทุกรูปแบบเลยสุเรียนขอให้เราได้คนมาก่อนพอได้คนพอปุ๊บเราหยุดหยุดปุ๊บเราก็แนะนำคนลูกๆเดินต่อครับสอนให้เขาเดินเป็นมันจะเดินต่อ ถ้าเราไม่มีการถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นเนี่ยไม่ได้ครับสุเรียนนะคำว่าเครือข่ายเนี่ยมันต้องมีคนไหมต้องมีเครือข่ายไหมครับ มีไหมฮะ
มี
ทีนี้เราไม่เราไม่ได้ไปหาเครือข่ายเครือข่ายมันจะมาจากไหนอะ
เราไม่ไปหาเขาไม่มี
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนเด็กไปสอนก็นั่งอยู่ก็มีคนมาหา มีคนมาหาเขาขายของใช่ไหมเออเห็นนั่งกันเห็นขายของเลย นะเห็นซูมมาลงเวลาเดินดูซูมมานะเห็นแต่ขายของมันสบายเลยแต่ว่าคุณนายเกสรไม่รู้เรื่องสุเรียนนะจะคุยไงครับ ลงลงผีเขาสิงครึ่งตัวนี่เป็นไงฮะโอ้โหแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลย แต่ก่อนนะมีหมอท่านหนึ่งมีเภสัชกรท่านหนึ่งมาทำทุเรียนนะครับ ปวดหัวเหรอ ปวดหัวเหรอจับตัวนี้เข้าไป ปวดหัว ปวดหัวเห็นไหม ปวดหัว
โดนไปเดียวหล่นเลย
เออนี่ปวดหัวซัดไอ้นี่ไปเลยนะครับไม่ใช่พารานะนี่ไงฮะ ผมว่านะถ้าถ้าเราทำแพ็คขายก็ได้เนี่ยเราแบ่งขายก็ได้เนี่ยถ้าหกหกซองเนี่ยผมว่าถ้าเขากินเนี่ยผมว่าถ้าคนที่ปวดหัวนะ ผมว่าไม่ถึงประมาณสามซองอะผมว่าดีขึ้นเลย เขาจะจางไปเลยความปวดหัวเขา เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผมไม่เป็นมาก่อนความดันสูงนะ แต่ก่อนความดันสูงขึ้นมากเลยผมสองร้อยยี่สิบเนี่ย เหมือนหัวจะระเบิดได้เลยนะแต่พอเขามาแนะนำปุ๊บเนี่ยเรากินไม่ได้ใช่ไหมครับ เรากินไม่ได้ปุ๊บแต่นี่เราก็กินไม่ได้เราก็ได้กินก็ปวดหัวตลอดแต่พอรู้วิธีการชงปุ๊บเนี่ย มันก็กินได้พอกินได้ปุ๊บมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับฉะนั้นการันตีได้เลยของพวกเราเนี่ยกินประมาณสามซองนั่นแหละ ทำไมเวลาเราแจกนะเราแจกซองไงพอเขาไปดื่มปุ๊บมันโล่งขึ้นใช่ไหมฮะทำไมเขาโทรมาตามตามมาซื้อเพราะอะไรเพราะว่าพอกินแล้วมันฟื้นจริงๆนะ จริงๆอ่ะพอพอกินปุ๊บโสมเนี่ยมันทำให้ไขมัน มันดึงไขมันออกนะแล้วทำให้เลือดไม่เหลือไม่ข้นพอเลือดมันวิ่งดีเนี่ยเวียนดีปุ๊บอะไรมันก็ดีไงครับนี่ไงฉะนั้นคือพวกเราเนี่ยต้องรู้เรื่องพวกนี้ ถามว่าที่ผมบอกว่าทำไมสุเรียนมันดีเพราะอะไรนี่ไงเนี่ย มันดีมากตัวเราเนี่ยครับถ้าเกิดมันมีคนเหมือนเราเนี่ย บ้าบอเหมือนเราเนี่ยเราบ้าเนี่ย
บ้า
เรานี่โคตรบ้าเลยไม่ใช่บ้าธรรมดาเนี่ย
ก็เคยบ้าแล้ว
เออ เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่มันบ้าเหมือนเราอ่ะเป็นตรงนี้ฮะเห็นไหมแต่เป็นนี้อ่ะเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ยพี่น้อยเอ้ยไปซื้อที่อีกที่หนึ่งจอดรถ เนี่ยถ้ามันเจอสี่คนอย่างนี้มันออโต้ตลอดนะพี่ แล้วเราเป็น เอส เอ็ม อ่ะสี่ปีคันสี่ปีคันรถยนต์อ่ะ โอ้โหแล้วคนชอบรถเนี่ยไม่อยากจะขายนะ คนชอบรถไม่อยากจะขายนะ ดูเมื่อวานนี้มีคนคนหนึ่งนะไปส่งรถตั้งหลายหมื่นหรือเปล่ารถเบนซ์นั่นน่ะ ก็รักรถนะไม่ขายหรอกก็ไม่ขายมันรักรถเนี่ยเห็นไหมโอ้ไม่ได้ขับนะไม่ใช่ว่า ไม่ได้อะไรมันเสื่อมอะแต่เสื่อมนะที่ป๋าบอกอะเนี่ยยางเดียวก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้เห็นไหมไม่ได้ขับมากรถหลักคันไม่รู้ขับมาไหนก่อนเนี่ย นี่ ตัวอย่างชัดๆเลยเนี่ยคนรักรถเนี่ยเนี่ยแล้วเราดูนะมัน auto ตลอดเลยเนี่ยสี่ปีกันพอ auto ปุ๊บแล้วมันมาตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะมันเลื่อนเข้ามาที่ทำไมเนี่ย แล้วเป็นเพชรไหมเนี่ย โอ้โหมหาศาลไหมครับเป็นไง โอ้โหนี่ auto เลยนะ เวลาเที่ยวต่างประเทศเป็นไงครับแล้วเวลา auto ใช่ไหมครับ มันแป๊บเดียวคิวแล้ววะ คำว่า auto นะดูสิกลุ่มนี้ก็ auto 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 ปุ๊บเนี่ยมันมหาศาลเลยนะ แต่ก่อนที่จะมันให้มัน auto ก็ทำแบบพวกเรานี่แหละโครงการบ้านร้อนก่อน โครงการบ้านร้อน อยู่บ้านนานไม่ได้แล้ว เนี่ยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยสมมติเราไม่ได้มาเอ็นซี่ช่วงเย็นเงี้ยเรื่องงานกี่โมงเราก็ออกไปเดินเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปกี่โมงเนี่ยตอนคนเดินเขานั่น ไปแจกก่อนไปสร้างให้คนรู้ก่อนเฮ้ยตูเรียนแบบนี้นะ เมื่อวานก็จะไปแกคอมแต่ว่าแกคอมเงียบปิ๊ดเลยเมื่อวาน มาไป เออสนุกแล้วไปตูเรียนอ่ะ เออแล้วรถผมเติมก๊าซอ่ะน้ำมันไม่ได้กินที่ไหนนะกินก๊าซอ่ะไปไหนไปเลยที่กลัวแล้วเออเติมเต็มถังก็ร้อยกว่าบาทวิ่งเลยครับ เพื่อฟ้าเมืองไทย เนี่ยฉะนั้นที่ผมบอกโอ้ยมันมันอ่ะ เนี่ยมันมันจริงๆนะเพื่อนครับ นะ อ่ะวันนี้ใครติดร้อยห้าสิบคะแนนมีไหม ตอนนี้ติดแล้วมีไหมกี่คน สามคนสองคนอ่ะ ติดยังเออเกือบติดแล้วใช่ไหม นะ เออนะแต่ถ้าเราติดตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ห้าเนี่ยมีแต่ส่งไปชิงโชคเรื่องแก้วได้ นะเนี่ยส่งไปช่องเนี้ย นะก็ให้เพื่อนๆส่งก็ได้ส่งไปหายิ้มก็ได้ส่งแก้วไปชิงโชคแก้วจากท่านอาดีบรรพต นะแล้วก็ อันนี้ให้น้องเทพมาเสริมอีกทีนึง อยากถามอะไรไหม อยากถามอะไรไหมครับพี่จะสอนทำไมจะสอนอยากถามอะไรไหม ถามได้เลยถามได้ทุกเรื่อง มีดิ มีดิไม่มีได้ไงพกมาตั้งเยอะเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่
โอ้โห ห้าบาท
อ่า อ่าถามอะไรครับถามได้ครับถามได้เลยก่อนที่จะเชิญ ท่านเดมอนขึ้นมา ถามได้เลยครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามสิลองถามลองถามก็ถามมาถามดิ ก็แค่ถามก็ถามมาถามดิ
เราเราก็เข้าใจแต่ว่าเวลาเราไปชวนคนเนี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะทำกัน
ทำไมถึงเขาไม่ทำเพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าไม่อยากทำเขาบอก
คุณนายเกสรรวยแล้วทำไมทำอ่ะ ไม่ตัวเองรวยแล้วทำไมถึงมาทำทำไมถึงมาเนี่ย
ก็กินดีแล้วก็บอกต่อคนนี้ไง
เออ
ก็เรียนดีไง
แล้วใครไปบอกเกสรว่ามันกินดีใครบอก
ใช่ เขาแนะนำไป
เขาบอกท่าไหน
เขาบอก
เราถึงเชื่อเขา
ไม่ตอนแรกอ่ะเขาไม่บอกหรอกเขาบอกว่าจะพาไปโน่นไปนี่เราก็ว่าอะไรพา
อืมอืม
มาที่ศูนย์เอา น้อยอ่ะ
ครับ
อืมไม่เห็นแฟนบอกโอ๊ยว่าแล้วทำไมไม่บอกตรงๆวะบอกมันทำไมว่าแบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ้ากูบอกตรงๆมึงจะมาเลย มึงบ้าเปล่า
ก็เลยไป
เออ เออ
ไปสาธิตไปอะไรอย่างเงี้ย
มึงบ้าเหรอ
แต่ประทับใจตรงที่ว่าเขาให้เราลองเข็มขัดอ่ะ
เออ
เพราะว่ามันปวดหลังอยู่ใช่ไหมที่บ้านขายแก๊สด้วยขายน้ำอะไรเรายกไงยกหนักๆอ่ะ
งกไงที่บ้านงกไง
ไม่งกโหมันก็ต้องงกอ่ะทำทุเรียนก็งกเหมือนกันเนี่ยเขาไม่งกจะมาทำเหรออ่า
ทุเรียน นี่ ก็นี่ไงที่ผมบอกว่าทุเรียนเนี่ยถ้าทำอินดีเนี่ยมันดีกว่าทุกเรื่อง
ใช่ถ้าเราไปแล้วถูกต้อง
ต้องลงทุนอะไรไหมครับเนี่ย เดือนละแสนต้องลงทุนไหม
เพราะว่าตัวนี้คนต้อง
ดูนะ นี่คุณนายเอ่อคุณนายเกสร
ทำทำ
คุณนายเกสรซื้อแค่สองพันสี่เนี่ย ต่อรอบเขาเป็นเพชรนะเป็นเพชรนี้นะอันนี้ก็ซื้อเขาเองไหมเนี่ย
ด้วย
ลงทุนสองพันสี่ต่อรอบเอาเดือนนึงก็ได้เอาเดือนละห้าพันแล้วกันเดือนละห้าพัน เบ็ดเสร็จได้แสนหนึ่งต่อเดือนนะรถยนต์สี่ปีคันหนึ่งเขาจะทำได้ฟรีทั่วโลกปีละสองครั้ง เนี่ยดูสิครับดู ดูแล้วก็เที่ยวฟรีทั่วโลกเครื่องบินทุกวันเนี่ย เครื่องบินเนี่ย อ่า ใช่ไหม นี่ไง แล้ว แล้วที่บ้านที่บ้านคุณนายเกสรอะลงทุนเดือนเท่าไหร่ ลงทุนค้าขายที่บ้านเดือนเท่าไหร่
หลายครั้ง
เอาหลายตังค์กันสิตอนนี้เนี่ยเดือนละห้าพันเนี่ยมันได้เป็นแสนกลับมาเนี่ยดูสิอันนี้ก็ซื้อตัวเองนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะครับ
ใช่
ในหกเครือข่ายที่เราสร้างไว้เนี่ยพอเข้าใจเดี๋ยวก็แตกไปเป็นเพชรเป็น อาร์ ซี เอ็ม เป็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ เราได้อย่างเดียวเลยนะครับแต่คนมองไม่ออก
ใช่
เพราะว่าแม่ทีมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แม่ทีมเรา อาจจะไม่เข้าใจวิธีการแนะนำนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะว่าแม่ทีมเรา นะอาจจะไม่เข้าใจ จริงไหมครับจริงไหม
จริง
อะ โอ้โห
จริงเพราะว่าถึงไม่ค่อยแนะนำ
กระแทกปากเขาอีกสงสารเขาหน่อย กระแทกปากเขาอีกนี่ไงฮะ หลายคนไม่เข้าใจคิดว่าเข้าใจ จริงๆเอาจริงๆนะเนี่ยทำไมผมบอกเฮ้ยโครงการบ้านร้อนอะไรมันโอ้โหมันมันจริงๆนะตัวเรียนเนี่ย ไปหาทำอะไรอ่ะดูต้นน้ำผมทำเห็นไหมพี่น้อย
ใช่รู้ว่าทำพวกเนี้ยถ้าเราบ้าแล้วมันบ้าไปเลยเพราะทำไม่ใช่
ผม มันต้องบ้าให้เป็น มันต้องบ้าให้เป็นด้วย
ใช่
มันต้องบ้าให้เป็นอ้าวอีกหนึ่งคำถาม ถามไหมครับ ผมจะลงแล้วถ้าผมลงไปอาทิตย์นึงแล้วก็จะมาเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอในซูม
ในซูมมันไม่แบบนี้ไงมันไม่มันแบบนี้ในซูมอ่ะ
เจอในซูมมันไม่เจอตัวจริงก็เจอในซูมไง
ในในในซูมผมก็ดีนะ
ดี
แต่ว่ามันไม่แบบนี้ไงมันไม่เจาะลึกไปใช่ไหมครับแบบนี้มันกว่า เออ ในซูมเขาไม่ให้ผมเปลี่ยน เอ็ม ซี เลยนะ เออเขาไม่ยอมให้เปลี่ยนเลยแต่ว่าแบบนี้เพื่อนๆครับจริงๆแล้วนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวให้คำถามครับเร็วๆผมจะลงแล้ว ติ๊กถามอะไรไหมเมาส์ พี่ต้อยถามเลยครับครับ อยากถามได้เลยเนี่ยให้ถามทุกเรื่องเรื่องทุเรียนนะ
ถามอะไรวะเขียนมาถามใช่ไหมวะ
อย่างคุณนายเกสรต้องรู้เรื่องพวกนี้ให้เยอะครับ
อืมอืม
เดี๋ยววิธีการจะมาเอง
ทุกคนแหละ
ที่ที่ผมเล่าเห็นไหมว่าไม่มีเวลาที่เลี้ยงหลานนะ
ใช่ใช่
เพราะหลานหลับไงหลานหลับที่ตะกร้าผมไปข้างบ้านเห็นไหม เพราะว่าเขารู้เรื่องพวกนี้ฮะเรื่องเรื่องทุเรียนไง เขามาเรียนรู้แล้วแต่ปุ๊บพอหลานหลับปุ๊บก็ไปข้างบ้านนะไปชมชมมันก็ซื้อสินค้าเราเห็นไหมครับนี่ไง ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาหรอกเพียงแต่เราไม่รู้เรื่องพวกนี้
ไม่ได้เราไม่รู้
เออเราไม่รู้ทุเรียนนั่นเองครับ
กับหมอไม่ให้กิน
เออ หมอไม่กินก็ใช่แต่ว่าคือก็ต้องเชื่อหมอนะแต่บางคนเนี่ยพอเราพูดปุ๊บเนี่ยด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะครับ
อ่า
ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยถามว่าพวกเราเนี่ยอยู่เทศบาลเนี่ยอยู่เทศบาลจริงๆความรู้เยอะกว่าคนอื่นนะเพราะอยู่ในแวดวงตรงนี้นะครับแต่ทำไมเราเชื่อเพราะว่าเราเห็นเห็นคนที่มาพูดเห็นทุกสิ่งอย่างเนี้ย คาเฟอีนต่ำโสมเข้าไปด้วยนะบวกคอลลาเจนมาอีกเนี่ยน้ำตาลก็ฟรุกโตสกินมาจากพืชตระกูลถั่วเนี่ย โอ้โหใช่เลยมันน่ากินน่าลองอ่ะแล้วกินแล้วมันดีเรื่องจากโสมนะครับสารโสมเยอะมากมายเลยนะ อ่า
บางคนกินไม่เห็นนะไม่เห็นเห็นเลย
ครับ
อยากได้คำแนะนำทำยังไงให้ทำสม่ำเสมอ
อ๋อ ก็คงยังแนะนำไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่อยากได้ไง เออ ก็เราไม่มีจะกินดิ เหมือนว่าผมไม่มีจะกินอย่างเงี้ยก็ต้องลุยอ่ะ
ไปแนะนำ
ต้องลุยแล้วนะ
ไปแนะนำพวกที่
เห็นไหม บางทีเข้าบ้านเห็นรถจอดสองคันอ่ะมันก็ชื่นใจนะมันเกิดจากฝีมือเราครับ
ใช่
บางทีเที่ยวต่างประเทศมันเกิดจากตัวเราไง ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปทำตอนที่เราไม่มีจะกินแล้วนะทำยากครับสุเรียนต้องทำอะไรที่เราจะมีเงินอยู่เนี่ยงานประจำทำเนี่ยทำง่ายครับ อย่าไปทำตรงหูแบบพอลำบากแล้วมาทำตัวมันยาก รู้ว่าเรามีเงินประจำด้วยเออทุนมีนิดหน่อยเนี่ยสักสองสามพันเนี่ยก็ทำได้แล้วครับ ทำไมผมลงทุน สินค้าแบบเนี้ยสมมติมีกาแฟสิบห่อก็สิบห่อเหมือนเดิม พอขายก็ซื้อมาคืนขายก็ซื้อมาคืนครับแล้วอะไรกินใช้กำไรกับโบนัสมากินใช้ก่อน
เออ
เออ ต้องซื้อมาคืนให้ได้ครับ
อืม
เออดูท้ายรถผมดิเห็นไหมตอนแรกก็ไม่มีนะครับลำบาก
อืม
กว่าจะมีโอ้โหทีละหลอดสองหลอดสามหลอดกว่าจะมีกว่าจะอะไรก็ทำไปได้สะสมไปเลยครับ ก็ใช้เวลา ไม่ใช่ว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไม่ได้
อืม
โอ้จะแหวนตุนของเต็มรถก็ใช่ถึงทำมาสิบกว่าปีแล้วอะเราก็เริ่มใหม่อะ ก็เราก็สไลด์สิ่งนั้นก่อนได้ไหมล่ะใช่ไหมครับ
เออ
นิดหน่อยไปก่อนไงครับ
ใช่ใช่ใช่
เออก็เข้าที่น้อยไปก่อนไงนะหัวใจแค่นี้ก่อน เพราะมันมันนะพูดเรื่องทุเรียน เพราะมันมันนะมันพูดแล้วมันเป็นของจริงอ่ะ มันมันน่ะเนี่ย
มันอยู่ในสายเลือด
เออคุณเกสรเนี่ยโอ้โห ไปไหนขนาดยาสีฟันหลอดนะครับโอ้ยเกสรบ้าเลยอ่ะ อะไรฟันหลอดอย่างเงี้ย กำไรยี่สิบบาทแค่แค่บ้าเลยก็ดีใจมากๆครับอืมเนาะ ที่ผมบอกบ่อยๆว่า เราจะมีข้อแม้หรือเงื่อนไขกับงานที่ทำให้เรารวยได้ครับกล่าวว่าสวัสดีครับ